สวัสดีครับพี่น้องบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับผม ออกมาหาแอ้วหนูมื้อนี้พี่น้อง เพื่อหมานเนาะครับเนาะ ไปครับ ไปแอ้วหนูนำกันพี่น้องมื้อนี้ เน้นแอ้วเด้อมื้อนี้บ่ได้เน้นสั่นตอกปานใดครับผม นี่ <coughs> ก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ไม้ไม้หนึ่งก็สิแอวอยู่ประมาณจั่งซี้แหละครับ ถ้ามีมันก็ออกมาโลดเด้พี่น้องแอ้วหนู ตัวมันสิเข้าวะ <laughs> คันตัวมันสิบ่เข้านี่เว้ย เป่าลงไปครับผมบ่เข้าครับ โดดไปโดดมานี่จ่อยครับผม คันตัวสิได้ยิงมันโดดมาใส่เฮาโลดดอกครับ บ่บ่ยากครับแอ้วหนู ไปมื้อนี้บ่าวตุ้มสิพาพี่พาน้องเน้นแอ้วเด้อพี่น้องเด้อ แอ้วหนูลองเบิ่งครับอากาศอาการ ไข้ยังบ่ดีปานใด ก็ ไปครับไปไปเบิ่งอีกจักไม้สองไม้ก็กลับบ้านครับพี่น้อง บ่ เอาพออยู่พอกินพี่น้อง <laughs> มื้อนี้มื้อนี้เน้นแอ้วเด้อพี่น้อง มื้อนี้ สาเพิ่นอันนี้เพิ่นเกี่ยวข้าวพัดแต่แล้วเนาะ น่าจะมีหนูอยู่เด้พี่น้อง <coughs> ไปฟังนั้น การก่อนเด้อพี่น้อง เห็นปะพูดนะ ใหญ่เลยเด้อ โดดมาเลย เอาเอาเต็มอยู่ดอก พี่น้องเนาะโอ้ใหญ่ใหญ่ พูดเด้อ เด้อ เอาพี่น้องเนาะ จีบมาถึงนาทีเด้อครับ โดดข้างย่างข้างย่างออกมาเลย ตัวนี้พี่น้อง มื้อนี้ก็ เอาเป็นแอลเป็นลักเนาะครับเนาะบ่ทันได้สั่นตอกเลยเด้อมื้อนี้เอาครับเดี๋ยวขออนุญาตจัดการครับผม ได้หนูใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้องในถุงยางนี่แหละครับ ใส่แตกเลยยิ่งแอลเอาเด้อตัวนี้พี่น้องแอลยิ่งครับผม มื้อนี้เน้นแอลนะครับสั่นตอกก็บ่เท่าใดนะพี่น้อง แต่ว่าเสียงบ่าวตุ้มยัง เก็บคออยู่นะครับเป็นไข้ไปตรวจเป็นไข้หวัดใหญ่ว่าซั่น พักอยู่สองสามมื้อโอ้ทรมานแห้งปวดคิงพี่น้อง หากชื่นชอบคลิปนี้นะครับพี่น้องแอลหนูนี่ก็ อย่าลืม กดไลค์ให้บ่าวตุ้มในเด้อพี่น้อง โลบเบอร์มือโปมือแล้วครับโปมือครับกดเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ